ให้ฉันเข้าไปเถอะนะคะ
ฉันไม่อยากใช้ความรุนแรงกับแม่ลูกอ่อนหรอกนะ
และผู้หญิงคนนี้ เป็นใคร
ฉันเป็นภรรยาของคุณพงษ์ค่ะ
เธอไปให้มันไกลๆดีกว่า
แล้วพวกเธอจะเสียใจภายหลังที่คิดไล่ฉันออกไป
หยุดเดี๋ยวนี้ ใครอนุญาตให้เธอเข้าไปข้างในเนี่ยออกไป
ฉันเป็นภรรยาของคุณพงษ์ ให้ฉันเข้าไปเถอะนะคะ
สภาพแบบเนี้ยนะ เป็นภรรยาของคุณพงษ์
ขอร้องเถอะนะคะ ฉันพูดความจริง ให้ฉันเข้าไปเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากใช้ความรุนแรงกับแม่ลูกอ่อนหรอกนะถอยออกไปห่างๆ
เอะอะโวยวายอะไรกัน เสียงเข้าไปถึงข้างในน่ะ และผู้หญิงคนนี้ เป็นใคร
เธอเดินผ่านมา และจะขอเข้าไปข้างในให้ได้ค่ะ
ฉันเป็นภรรยาของคุณพงษ์ค่ะ เชื่อฉันเถอะนะคะ
ที่เธอกล้ามากนะ มาอ้างตัวเป็นเมียของบอสฉัน
ที่ผมเรียกคุณมา เพื่อให้งานออกมาดีแล้วก็เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ
ได้ค่ะบอส
อ๋อวันนี้เป็นวันสำคัญอีกอย่างภรรยาของผมก็มาด้วยเพื่อเปิดตัวนะครับ
ได้ค่ะดิฉันจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เรียบร้อยที่สุดเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็จะรอต้อนรับภรรยาของบอสอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ดีมากครับยังไงก็ฝากคุณด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเลยวันนี้ จะมีงานสำคัญที่บริษัทนี้ เธอไปให้มันไกลๆดีกว่า ไป ยังไม่ไปอีก อ๋อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญข้างในเลยนะคะงานกำลังจะเริ่มแล้วค่ะเชิญค่ะ เธอเห็นไหม ผู้หญิงที่เข้ามาบ้านหลังเนี้ย เขาแต่งตัวกันยังไง
ก็คุณพงษ์เป็นคนโทรเรียกฉันมาที่นี่ แล้วตอนนี้งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วด้วย
คุณพงษ์น่ะเขาคงไม่มีเวลาพอที่จะโทรหาใครหรอกนะ และตอนเนี้ย ทางเรา ก็ยังไม่อยากจะทำบุญทำทานหรอกนะ ออกไป
ช่างน่ารังเกียจเหลือเกิน ที่เธอเลือกปฏิบัติกับคนอื่นแบบนี้ เป็นไปได้ไง ที่คุณเทิดพงษ์เลือกคนแบบเธอเข้ามาทำงาน
ว้าว ทำกันบ้านมาดีด้วยนะเธอ รู้จักชื่อจริงบอสด้วย
แล้วพวกเธอจะเสียใจภายหลัง ที่คิดไล่ฉันออกไป จริงๆแล้ว ฉันไม่อยากไล่พวกเธอสองคนออกไปหรอกนะ
สภาพแบบนี้
จะไล่ฉันออกจากงานอย่างนั้นเหรอ <laughs> คนเดียวอะที่จะออกอะก็คือแกรปภแต่อีพวกสกปรกเนี่ยออกไปให้ไกลเลย เฮ้ยฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว
ค่ะ
เธออย่าเสียใจภายหลังนะที่ทำกับฉันแบบนี้
ฉันเหรอคะที่ต้องเสียใจ
มานี่ค่ะอย่าแตะต้องตัวฉันนะ โอ้ ลูก อย่าร้องนะ หิวนมใช่ไหม มาเดี๋ยวแม่ป้อนนมให้นะ
เดี๋ยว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 นี่เธอกำลังจะทำอะไรเนี่ยหน้าไม่อายโอ๊ย เดี๋ยวฉันจะอ้วกแตกอยู่แล้ว น่าเกลียดที่สุดเลย
พวกเธอสองคนไม่สมควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง ฉันจะไล่พวกเธอออก พงคะพงฉันอยู่นี่ค่ะ
รปภ มาช่วยฉันจัดการกับมันเลย
ที่รักคะฉันอยู่นี่ค่ะ
ไป ออกไปเดี๋ยวนี้นะไปไป
ที่รัก
ฝ้ายคุณอยู่ไหนเนี่ย เป็นห่วงคุณมากเลยนะ
สามีฉันไม่ให้อภัยในสิ่งที่พวกเธอทำแน่
สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ย มันเป็นการสร้างปัญหาทำให้วุ่นวายรปภ เรียกตำรวจมาเลย
ได้ค่ะ เธอเสร็จฉันแน่ โทรไม่ติดอะค่ะสงสัยไม่มีสัญญาณ
ฉันจะโทรบอกสามีฉัน
ฮัลโหลที่รักคุณอยู่ไหน
พงษ์คะ ฉันอยู่หน้าบริษัทคุณค่ะ
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวผมจะออกไปรับเดี๋ยวนี้แหละ
นี่มันไอโฟนเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่แกไปขโมยใครมา
พงษ์คะ ช่วยฉันด้วยค่ะ สองคนนี้ไม่ให้ฉันเข้าไป คุณคะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะคะ มาช่วยฉันด้วยค่ะฉันรอคุณอยู่ที่นี่ สามีฉันกำลังมาที่นี่ ดูสิ ว่าใครเป็นคนโกหกกันแน่ พงษ์คะพงษ์ฉันอยู่นี่ค่ะพงษ์
หยุดที่นี้นะ ตำรวจกำลังจะมาลากคอแกไปแล้วไป แกไปเลย
นี่พวกคุณทำอะไรเมียผมอะ
อ๋อเออบอสคะ บอสใจเย็นๆก่อนนะคะ ผู้หญิงจรจัดคนนี้ เขากำลังมาขอเงินค่ะ ฉันก็เลยจะไล่เขาออกไป
ที่รักคะผู้หญิงสองคนนี้ไม่ยอมฟังฉันค่ะ แถมยังไล่ฉันและด่าฉันสารพัด
อะไรนะ ที่รักเหรอ
ใช่ ฉันบอกคุณแล้วไงว่าเขาคือสามีของฉัน
ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้ดูแลลูกเมียผมให้ดีที่สุด
เอ่อ ดิฉัน ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของบอสนะคะ เห็นแต่งตัวเหมือนขอทานข้างถนนเออฉันก็เลย
ฉันแต่งตัวแบบนี้แล้วจะทำไม ถึงฉันจะเดินเท้าเปล่ามาคุณก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิบัติกับคนอื่นแบบนี้
อ๋อ คุณนายคะ ดิฉันขอโทษนะคะ นี่ค่ะโทรศัพท์ของคุณนาย
ที่รัก คุณปล่อยให้คนไร้ความเมตตาพวกนี้มาทำงานที่นี่ได้ไงคะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ๋อเออบอสคะ ดิฉันผิดไปแล้วค่ะ ขอโอกาสให้ดิฉันอีกครั้งนะคะ
ฉันด้วยค่ะ ขอโอกาสให้ฉันนะคะ นะคะ
ใส่หัวออกไปเลย แล้วอย่ากลับให้ผมเห็นหน้าอีกนะ ออกไป
เฮ้ย พวกแกเชียทำไมไม่ห้ามฉันฮะ แกสวยด้วยกันทั้งคู่เลย
ใครจะไปรู้ล่ะ แต่งตัวก็เป็นน้องเป็นนอก
นี่คุณเป็นอะไรมากไหมครับเนี่ย ไปครับเข้าไปข้างในก่อน